เรื่องนี้ เกิดช่วงสงคราม พายุทะเลทราย ซัดดัมถูกถล่ม ค่ายทหารอเมริกัน ไปตั้งค่ายในทะเลทราย ไอ้ผู้พันคนใหม่คนนี้ถูกย้ายเข้าไปค่ายใหม่เฮียบมากเดินตรวจค่ายทหารเข้ามาตั้งแถวทำความเคารพกัน ปาดตาดูป้อมปืนปาดตาดูตั้งแคมป์ตั้งแคมป์ถูกตั้งหมด ไปสะดุดใจอยู่อันนึง เห็นอูฐผูกอยู่ตวงหน้าแคมป์ ผู้พันถามว่าเอ้ย เอาอูฐมาผูกหน้าแคมป์ทำไมนะเองพวกเองเป็นแขกหรือไง ไอ้พลทหารก็เข้ามาตะเบะเลยว่า มันจำเป็นครับท่านจำเป็นยังไงอะ คือพวกเราเนี่ยมารบกันเนี่ยมีแต่ผู้ชายมาไม่มีผู้หญิงมา เวลาเราเกิดเรื่องอย่างว่าเนี่ยก็ได้ใช้อูฐตัวนี้แหละครับท่าน ผู้พันสะบัดหน้าแล้วไอ้เวรเลยไอ้ทุเรศไปไปไปเอาไปผูกไว้หลังค่ายนู่น น่าอายไป เอาไปผูกไว้หลังค่ายครับผมอันนี้พาอูฐไปผูกไว้หลังค่าย ผู้พันนี่ก็มาอยู่ได้สัก 6-7 วันละชักเกิดอาการเดี๋ยเมียก็ไม่มาเหมือนกันมาคนเดียว เกิดอาการเลยไอ้ห่าทำไงดีวะ ไปเรียกพลทหารมาเลยไอ้น้องครับผมท่าน ไอ้อูฐที่ผูกไว้เมื่อหน้าค่ายเมื่อ 4-5 วันก่อนนะยังอยู่เปล่าวะ บอกอยู่ครับเฮ้ยผู้พันแย่เหมือนกันเว้ยมีอาการวะเฮ้ยเอ็งพาผู้พันไปเลยเหรอวะอยู่ไหนวะได้ครับท่านอันนี้ก็พาไปผู้พันก็เดินตามพลทหารไป ไปหลังค่ายอูฐก็ยืนอยู่ ไปถึงปั๊บ ไม่ฟังเสียงแล้วผู้พัน ปลดเข็มขัดลูดซิปเลยนะลูดซิปใส่เดินก็ใส่อูฐเลยใส่ใส่เหยงเหยงเหยงเลยนะใส่เรียบร้อยเสร็จ จนเรียบร้อยไคลแม็กแล้ว ลงมา ลูดซิปใส่เข็มขัดหันไปมองไอ้พลทหารบอกเป็นไงน้องลีลาผู้พันน่ะสู้พวกไอ้จ่าไอ้พวกในร้อยได้ไหม ไอ้พลทหารแม่งตาเหลือกเลยบอกท่านครับไม่ใช่อย่างนี้นะอ้าวไม่ใช่ยังไงอ่ะ แล้วมันไม่ทำอย่างนี้เหรอคืออย่างนี้ครับพวกจ่าพวกในร้อยเนี่ยเขาเกิดความรู้สึกอย่างว่าเนี่ยเขาได้อาศัยอูฐตัวนี้ขี่เข้าไปในเมือง ไปหาผู้หญิงในซ่องในเมืองเขาไม่ได้ทำอย่างท่านนะครับ